ถ้าคุณชอบวิ่งตอนกลางคืน พกไฟฉาย ACTIK CORE จาก Petzl เอาไว้ วิ่งสบายใจแน่นอน ผมมีโอกาสมาวิ่งที่งาน run แห่งความรักอยุธยา 21K ครับ เนื่องด้วยงานวิ่งนี้มันจัดในตอนกลางคืนนะครับ ผมจึงนำเจ้า ACTIK CORE 600 ลูเมน สีเขียวมิ้นท์ติดมาด้วยนะครับ น้ำหนักเบามากแค่ 88 กรัม เล็กกระทัดรัดใส่กระเป๋าวิ่งเล็กๆได้สบาย ตอนที่ผมนำเจ้าไฟฉาย ACTIK CORE ออกจากรถมาใช้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีพรายน้ำเรืองแสง มันทำให้ผมหาได้ง่ายมากๆเลย แบตสามารถใช้แบตชาร์จหรือแบตถ่าน AA 3 ก้อน ไฟปรับได้ 3 ระดับตั้งแต่ 7 100 และ 600 ลูเมน ด้วยงานวิ่งมันจัดอยู่ในเมืองนะครับ ยังพอมีไฟอยู่บ้าง ผมเลยใช้ระดับที่ 100 ลูเมนส่องไปตามพื้นถนน ป้องกันการสะดุดกับของที่อยู่บนพื้นถนน เช่นก้อนหินกรวย พอเข้าโซนที่มันมืดลงมาหน่อย ผมเลยปรับใช้ความสว่างสูงสุดที่ 600 ลูเมนเต็ม max เลยครับ แล้วผมก็วิ่งต่อมาถึงเส้นชัยแล้ว ไฟฉาย ACTIK CORE ไฟฉายคุณภาพสูงจาก Petzl มี4สีให้เลือกใช้งาน สีเขียว สีแดง สีดำ และน้ำเงิน มีจำหน่ายแล้วที่
Rockcamp Rockcamp Rockcamp
และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ